ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถครับ ว้ายอิหยังนี่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม โอ้ย มาอีกแล้วครับล็อตใหม่ครับล็อตใหม่ มื้อนี้ส่งไปยี่สิบแปดตัวนะครับ งานเลเซอร์ครับรอบนี้ งานเลเซอร์ บ่เนียนบ่เอาเงินครับ <laughs> ตัวนี้สิมีแต่รอยต่อน้อยเดียวนะครับ อยู่หัวตัว เนียนกว่าหน้าผมอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัดจั่งใดครับบ่ได้เจียบ่ได้หยังยากดอกครับ เบิ่งติพี่น้อง <coughs> สมว่างานเลเซอร์อีหลีครับ มื้อนี้ส่งไปยี่สิบแปดตัวนะครับ เจ้าละสิบสองตัว เจ้าละแปด เจ้าหนึ่งนะครับ อ๋อขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับ มาใหม่นะครับ รอบนี้สิบสองมิลครับ งานเลเซอร์นะครับ บ่แม่นงานแก๊สคือเก่าเด้อพี่น้อง ตัวนี้งานเลเซอร์ครับบ่มีหม้องติครับ จับฮุกหน้าก็บ่บาดครับ <laughs> มันเนียนนะครับผม เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ตามแบบนะครับผม ว่างครับว่างว่างอยู่ จักตัวพี่น้อง ว่างอยู่ร้อยหกสิบตัวครับ ตัดมาเป็นอัลบั้มเลยพี่น้อง อืม ผู้ใดสนใจครับ ผู้ใดสนใจ <laughs> โทรเบอร์มาได้ครับ ศูนย์เก้าเก้าครับ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสองเก้าหนึ่งนะครับ รุ่นเดียวก็มีเด้พี่น้อง โอ้ รุ่นเอว ผู้ใดถามหารุ่นเอว โอ้ไปละ เอ้าเอ้าเอ้า ตัวนี้รุ่น L ครับ ราคาเดียวกันนะครับ ของทรัพย์อำพรครับ เพิ่นเฮ็ดมาขายนะครับ เพิ่นฝากขายนำนะครับผม ผมเฮ็ดรุ่น M นะครับ มันจั่งบ่ทับกันพี่น้อง อยู่นำกัน กินนำกัน อ่ะ โอ้ จักตัว สิบตัว เอ้ารอรับได้เลยครับ ผู้ใดสั่งก็ได้ มาอีกแล้วครับล็อตใหม่ครับล็อตใหม่ พิเศษครับ พิเศษครับพิเศษล็อตนี้ เทื่อแรกนะครับที่สั่งตัดงานเลเซอร์มานี่
เกมใหม่สุดท้ายเนี่ย
อืม เอ้า ผู้ใดบ่ทันได้ผู้ใดตามหาอยู่นะครับ อยากได้งานเลเซอร์เนียนๆก็ สะกิดเข้ามาได้ครับ นี่ เนียนกว่าหน้าผมอีกนะครับ <laughs> เนียนอีหลีเดะพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าเอาเด้อครับ เนียนกริบเนียนกริบ นั่งคือจั่งหลาย นี่ครับ ผู้ส่งเฮา ลูกสาวเจ้าของนาเพิ่นสิเอาไปส่งให้ เออก็อย่าปิดติ กล่องน้อยเอาตั้งขึ้นแนจั่งซี้ล่ะ เอาเต็บหัวเอาเอากำลังขาด เออบ่ต้องเออ ได้อยู่ตัวแปดตัว มื้อนี้จัด
โอ้ยยังว่าเขาเจ้าก็มีกะลังให้ดอกเว้ย
มื้อนี้จัดส่งไปยี่สิบแปดตัวนะครับ เอาตั้ง
ก็เลยขายใหม่ ต้องถึงกับอยากขายใหม่เสียแบบ
นี่ครับ ออเดอร์ว่างหลายนะครับออเดอร์ว่างหลาย <laughs> เอาศรัทธาที่ไหนก็สั่งที่นั่นนะครับ <laughs> ศรัทธานำผมก็สั่งนำผมนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับของอื่นก็อาจจะมีนะครับผมก็บ่ได้ว่านะครับแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความมักนะครับ ของผมนี่สิว่าสิให้ออกแบบแบบนั้นแบบนี้ผมออกแบบให้บ่ได้นะครับ ถ้ามักแบบนี้ก็คือต้องเอาแบบนี้ครับถ้ามักแบบพู้นก็ไปสั่งแบบพู้นครับให้ผม เปลี่ยนแบบผมเฮ็ดบ่ได้ดอกครับเพราะว่า เพิ่น จั่งใดล่ะพี่น้องของตัดจำนวนหลายนะครับ ผมซื้อเหล็กแผ่นหนึ่งตัดก็โอ้ใช้ต้นทุนหลายนะครับ ถ้าบ่ว่าเพื่อพี่น้องก็คือสิบ่ได้ไปตัดมาซ้ำๆนะครับ บ่แม่นสิพันโตแล้วพี่น้องตัดมานี่ครับ <laughs> ก็สิประมาณนี้ล่ะครับเพราะว่า เพราะว่าแบบเพิ่นนี่ก็บันบันทึกลงในคอมไว้แล้วนะครับสิให้ผมอ่าไปตัดแบบนั้นแบบจั่งซี้มาผมก็บ่มีเวลาไปแกะแบบไปเขียนแบบผู้นั้นผู้นี้มานะครับตัวนี้มันคือเป็นแบบของผมเองนะครับ บางคนก็ถามซื้อตัวหนึ่งก็มีโอ้ยผมบ่ขายดอกพี่น้องซื้อแต่ละตัวครับของซื้อไปแกะแบบครับ <laughs> นี่ครับ รอบนี้ ร้อยหกสิบตัวนะครับนี่แต่ว่าก็ขายไป ยี่สิบแปดตัวนะครับก็สิยังอยู่ร้อยสามสิบกว่าตัวบ่ครับพี่น้อง ร้อยสามสิบสี่ตัวนะครับ เหล็กแผ่นหนึ่งได้พี่น้องนี่ได้ร้อยหกสิบสองตัวนี่ครับ กำไรก็บ่ได้ว่ามีกำไรเลยครับมี น้อยๆแทบมิ่นๆนะครับ เฮ็ดว่าอยากให้ได้ใส่นำกันนะครับผู้ใดที่หาอยู่นะครับ เอา แก่น้ำมันทั้งแก่เหล็กครับมีอยู่บ่ เอามือกล่องคือจั่งหลาย
เท้าถึง
เอาส่งให้เลยเด้อครับเบยผู้ใดสั่งก็ได้ ส่งให้แล้วนะครับ
เอาแต่เล็กมันกะโล
ต้องไปแยกเอาเนาะ
อืม
มันสิย่อได้กลก็รู้เด้อ
เอาก็ย่อขึ้นรถคันนั้นซื่อๆเอาไว้ข้างหน้าเด้อมันยังไว้ย่ออีก
ตัวละร้อยเจ็ดสิบนะครับค่าส่งสองร้อยนะครับเป็นสั่งตัวเดียวก็ค่าส่งสองร้อยคือเก่าครับแม่นสั่งซาวตัวผมก็เอาค่าส่งนำสองร้อยคือเก่าครับ <laughs> เฮ็ดดี เฮ็ดดีเฮ็ดดี เอ้า เดี๋ยวแพ็คของส่งเพิ่นก่อนพี่น้องหากล่องมาใส่ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับวันนี้ก็สิพาไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับผม แต่ว่าพามาแพ็คของส่งก่อนนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ผู้ใดบ่ทันมีก็สะกิดเข้ามาครับ ทักเพจมาก็ได้ครับ รถไถสายโหดเมืองกุดนะครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับผม ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองเก้าหนึ่งครับ สั่งตอนเช้าตอนสวยส่งครับ <laughs> อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอหากล่องมาใส่ก่อนนะครับผม รุ่น L มีครับ รุ่น L ก็มี รุ่น M ก็มีนะครับ ราคาเดียวกัน อ่ะ
รุ่น S มีบ่
รุ่น S บ่มีมันตัวน้อย <laughs> ครับผม อ่ะ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ